สวัสดีครับ แล้ววันนี้คุณอยู่กับเคนนะครับ อันนี้เนี่ยเผอิญว่าเมื่อคืนเลยสดๆร้อนๆนะครับ มี trailer season 4นะครับของ Jurassic World Camp Cretaceous นะครับ วันนี้เนี่ย นะครับเราจะมาอัดการวิเคราะห์นะครับ เกี่ยวกับตัวซีซั่น4นะครับว่ามันจะมีเนื้อหาเป็นยังไง แล้วก็ดูภาพรวมคร่าวๆนะครับ แล้วก็มีการคาดเดากันบางส่วนด้วยนะครับ แต่ว่า นี่เป็นเพียงแค่การคาดเดาแบบว่าเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรออกมาก็เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันดูบ่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญนะครับ คู่หูคู่ซีนะครับ จาก ไดโนเสาร์เล่าแบบไทยๆนะครับ เริ่มที่แอดมินฉันทีก่อนดีกว่าครับ มาแอดมินฉันทีครับทักทาย
ครับ
ทุกคนนะครับ
ครับสวัสดีครับผมแอดมินชันทีจากเพจเดินสาวประเทศไทยครับ
หรือชื่อเล่นว่า
ฟลุกครับ
คนเดิมนะครับจากไพมิโวนั่นเองนะครับ
แอดคาคูลูครับจากไดโนเสาร์เลือดไทยๆครับ
โอเคครับ หรือชื่อเล่นว่า
ชื่อเล่นว่าโอครับ
โอเค เราก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเสียงกันหมดแล้วนะครับ เพราะงั้น วันนี้เนี่ยไม่รอช้านะครับ เราจะมาดู ไปทีละฉากเลยว่าในซีซั่น4ของ Camp Cretaceous เนี่ยจะมีเนื้อหาเป็นยังไงนะครับ มา เดี๋ยวผมจะกด play แล้วนะ
Look at us. We finally made it off the island.
นี่เลย
อืม
นี่เลยครับ ไอ้นี่ก็คือหลังจากที่เราเดากันไปต่างๆนานาว่าภาคต่อไป ไอ้ตัวที่อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ของเรือจะออกมาทำให้เรือล่มหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ <laughs> ก็คือไอ้เวนตัวตะกะตรงนี้นี่เองนะครับ โมซาซอรัสนั่นเอง เนี่ย
กระโดดเสมือนประวานนะ
เนี่ยดูดิ
แล้ว
มัน
แล้วดูดาเลียสหน้าเบื่อนะตอนนั้น
มันตะกะ
<laughs> ดูตาเนี่ย
แล้ว มันตะกะจริงด้วยนะแบบมันกินมันออกมาแล้วแบบมันก็กินแล้วมันกินไม่หยุดเลยอ่ะไอ้เหี้ย
เออแล้วมันก็จะกินอีกแล้วเนี่ยตอนเนี้ยมันแบบ
This doesn't look like
ตรงนี้เลย คือเท่าที่เราจำได้ว่า เกาะนูบลามันห่างจากเกาะซอน่าประมาณ 87 ไมล์ ใช่ไหม แล้วไอเด็กพวกนี้มันเรือล่มถูกไหมครับ แล้วดูถ้าแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ไอเด็กพวกนี้มันจะลอยคอ
อือฮึ
87 ไมล์ถูกไหม แล้วเรายังเห็นซากเรืออยู่ตรงนี้ด้วย เป็นไปไม่ได้นะครับ ที่มันจะลอยไปถึงซอน่าได้ เพราะว่าถ้าเราย้อนไปดูตรงที่ไอ เรือมันออกมา น่ะ นี่ ใช่ไหม เดาว่าเป็นนูบา
อ๋อเออ
เดานะ
เออ
เดา ว่านี่คือนูบา มันยังไม่ห่างจากตัวเรือเท่าไหร่ แต่เนี่ย มันลอยมาเกยตื้นตรงนี้ ซึ่งเราคิดว่ามันไม่น่าจะใช่ซอน่า นี่ส่วนตัวนะ คนอื่นว่าไง
คิดเหมือนกันครับว่าไม่น่าจะใช่ซอนน่า ว่าซอนน่ามันอยู่ค่อนข้างไกลมากแล้วก็ ระยะห่างที่เวลาเขาขนไดโนเสาร์มามันไกลมากจริงๆแต่การที่มัน
อืม
อยู่ติดกันแบบเนี้ยแล้วเด็กมันรอดมาได้ มันก็ไม่น่าจะใช่แน่นอน
คิดว่ามันไม่น่าจะใช่เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม แค่จากที่เคนบอกเลยนะระยะทางมันก็เกือบ100กว่าโลอ่ะยังไงก็ไม่มีทางอยู่แล้ว ยกเว้นว่าจะเป็นแบบอะไรนะแบบเขาตัดสวปมาเฉยๆแบบเหมือนแบบยังไงอะ ฉากตอนที่มันนั่งเรืออาจจะแบบพอเป็นในหนังจริงอาจจะเออมันลอยไปไกลแล้วมันค่อยมีการแบบชนก็ได้ แต่แบบเด็กเด็กกันเนาะมันจะล่องอะไรได้ไกลขนาดนั้นนะ
อันนี้คือเราอาจจะเดาได้สองอย่างป่ะพี่คืออันนี้อาจจะไม่ใช่นูบ้าก็ได้นะใช่ไหม
เออตอน อ๋ออาจจะเป็นเกาะแบบเกาะโนเนม
เออเป็นเกาะโนเนมหรือเปล่าแล้วไอ้โมซามันก็โผล่ขึ้นมาพอดี
นี้ป่ะ อืม
ก็ได้นะ
โอเค
ก็ดูเป็นไปได้นะ
ก็ได้เพราะว่าโมซามันก็ไม่ได้โคจรอยู่ใกล้เกาะนะมันก็ไปทั่วของมันมันไปใกล้หาดบ้างใกล้อะไรบ้าง
แต่ฟังงั้นเราก็ยังไม่ได้ confirm ว่ามันใช่ซอน่าหรือเปล่าไงใช่ไหมล่ะ
อือฮึ
อืมก็ใช่
จนมาถึงตรงนี้
เออ
ตรงนี้ฮะ
ก็คือรู้เลยว่าซาน่าไม่ใช่แน่ๆเพราะว่าซาน่าไม่มีแบบนี้
มาเป็นโฮโลแกรมเลยทีเดียวนะครับตรงนี้เป็นเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีโคตรล้ำสมัย
ใช่ไหม
อืม
อืม
เหมือนแบบเหมือนเป็นห้องทดลอง อะไรสักอย่างอะแล้วแบบจำลองโลกนิเวศใช่ป่ะแล้วก็
อืมอืม
มันล้ำไปเกิน
เออ
มันล้ำเกินไปอ่ะ
มันล้ำไปเกิน เป็นเกินแบบจักรวาลหนังจริง
แต่ก็อย่างว่าแหละ มันคือจักรวาลที่คนสามารถโคลนนิ่งไดโนเสาร์ได้ เราก็คงไม่อะไรกับ โฮโลแกรมแล้วนะครับ <laughs> เพราะงั้นมันเหมือนกับสภาพอากาศที่มันถูกควบคุมโดยใครสักอย่างแล้วก็มีแบบ
อืม
อุโมงค์เอาไว้ตรงนี้ซ่อนเอาไว้ไม่ให้เรียกว่าอะไร โลกภายนอกเข้ามาตรวจเจอ แล้วมันเปิดไฟได้ด้วย
แสดงว่ายังมีการใช้งานอยู่นะยังไม่ได้ถูกปล่อยล้าง
ยังใหม่
นั่นแหละแต่นี่เราสงสัยว่าเด็กพวกนี้มันเปิดประตูได้ยังไง ระบบ Security ห่วยมากนะครับ
เอ้ยถ้าเป็นสัตว์ป่าเอ้ยถ้าเป็นสัตว์ในห้องทดลองหลุดเข้าไปนี่คือแบบอ๋อไม่น่า
<laughs>
อืม
ล่ะมีหน้าพาร์คถึงแตกทั้งสามรอบ
เออเนี่ยดูดิแค่เด็กมันทำอะไรไออ่าอ่าลิ
แต่
ไหนนะเออเนี่ยเอามือไปแตะแค่นี้มันเปิดแล้วอะ What What
เนี่ยถ้าเป็น raptor นะเนี่ยแตกยกค่าย <laughs> แตกยกค่ายห้องทดลองอ่ะ
อืม
แป๊บแป๊บ raptor มันยืนอยู่ข้างหลัง controller แล้วเรียบร้อย
Find out.
แล้วก็มาตรงนี้เลย
เอ๊ะ
ทีเล็กตัวใหม่นะครับ
ตาสี เล็ก
<laughs>
ทีเล็กเป็นดีซ่านนะฮะตาเหลืองแบบ
แต่ละคนคิดยังไงกับจีเล็กตัวนี้บ้าง
คิดว่ามันน่าจะผ่านอะไรมาเยอะรู้จากรอยแผลมันแล้วแผลมันไม่ใช่แผลเล็กๆเป็นแผลใหญ่มาก เนี่ยจะเห็นแผลเยอะมากแล้วก็การที่มันแบบมันไม่ได้จู่โจมโดนรอบๆตัวเหมือนแบบทีเล็กที่นูบ้าใช่ไหมทีเล็กที่นูบ้าเนี่ยแบบเห็นแล้ววิ่งใส่ ไอเนี่ยเหมือนโดนแบบเหมือนโดนจูงจมูกไปอะ หรือตัวนี้มันจะเป็นถูกสร้างขึ้นมาแล้วโดนควบคุมถูกใช้เป็นแบบ เป็นการดีเอเตอร์หรือเปล่ามันเป็นนักสู้
เออเป็นสู้
จากแผลจากอะไรนะ อืมคิดว่าแบบนี้นะ
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวถ้าเราลองฟังแซมมี่พูดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเขาจะพูด
อืม
Where are they taking her?
เนี่ย Where are they taking him ถ้าฟังไม่ผิดเนี่ย เราจะได้ยินเลยนะครับว่า
อืม
โดรนตัวเนี้ยมันกำลังบังคับทีเล็กอยู่ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากนะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนในแฟรนไชส์เลย
แล้วก็สังเกต ตรงขาทีเล็กตรงหัวเข่า รอยดูรอยนั้น ดูรอยนั่นสิ
อืม
คุณเปล่า
ดูรอย หรือว่ามันจัดการไอ้นั่น
รอยอะไรวะ
ไปแล้ว
หึ
อืม รอยสามรอยตรงหัวเข่า
เออน่าสงสัยเนาะ
เออ
<laughs> ตัวนั้นหรือเปล่าใช่ไหม
เพื่อนนั้นหรือเปล่าใช่ไหมเออ
เออเราไม่รู้เนาะเราก็
อืม
ไปรอดู <laughs> น่านี่นี่นี่ตรงนี้เลยนี่เลย
นี่
<laughs> ตรงนี้นี่มีอะไรให้เล่นเยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวขอดูชัดๆก่อนเดี๋ยวนี่ไง
นี่
<laughs> What
ในเมื่อมีวิทยาการระดับที่ระดับนี้แล้วมันไม่ไล่กินคน จะไปจับไดโนเสาร์มาเป็นอาวุธทำไม
เออ อ่ะเราดู ความได้เปรียบของหุ่นยนต์หมาหนึ่งสั่งการได้ สอง ไม่กัดคนที่สั่งการมัน สาม
สาม
ไม่ต้องเสียเงินเยอะ
โดนกระสุนแล้วไม่ตาย
เออโดนกระสี่โดนกระสุนแล้วไม่เข้า <laughs> What นี่มันจะสร้างอินโดแรปเตอร์มาทำหอยอะไรวะ
ไดโนเสาร์ว่า
ยังไม่นับรวมการที่มันต้องเลี้ยงดูเนื้อเติบโตเป็นปีแล้วก็มีค่าฝึกฝนค่าอะไรค่าที่อยู่ค่าความเครียดอีกนะ
เอออันนี้แบบ
เนี่ย
หมา
สร้างเสร็จชาร์จเข้าใช้ได้เลย
just a dog
เอาปลั๊กเสียบอะ
เอาปลั๊กเสียบอะเออใช้ได้เลย
<laughs>
ไม่ไล่ยิงคนได้2 เดือนอะไรเงี้ย
ด็อกโก้
like what the fuck man ทำขนาดนี้ได้ไม่ต้องโคลนไดโนเสาร์แล้วปะ
แล้วด็อกโก้
ไดโนเสาร์มึงไดโนเสาร์มึงต้องให้เนื้อรายวันใช่ไหมหมาที่มึงชาร์จไฟได้อยู่ได้2 เดือน
แล้วดูนี่แล้วนายดูนี่นายดูนี่ดูด็อกโก้มันยิงได้เฮ้ยดูโอ้
เพื่อ what the fuck
<laughs> มันยิงปืนจากปากมันได้โอ้
ไดโนเสาร์มัน ไดโนเสาร์มันยิงปืนไม่ได้
เออไดโนเสาร์มันยิงเลเซอร์จากปากมันได้หรือเปล่า
มันยิงไม่มันยิงไม่ได้แต่มันสามารถตามแสงไปกัดได้
โอ้ดูดิอ่ะดู คุณมีอาวุธที่ทรงพลังอยู่ในมืออยู่แล้วอาจจะไม่ทรงพลังมากแต่ก็กูมั่นใจว่ามันทรงพลังกว่าอีโดแรปเตอร์แน่นอน <laughs> กูว่า ป่านนี้แฟนอินโดแรปเตอร์แม่งกำหมัดเลย <laughs> เออแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วว่าที่จะมีสภาพอากาศแบบนี้ในโซนของคอสตาริกาที่อยู่ในเขตเส้นศูนย์สูตร เออใช่ไหม
อืม
เนี่ยเราก็ยิ่ง
ก็คือเป็น
ฮะ
เป็นไปได้สองกรณีนะครับเพราะว่าผมว่าหนึ่งคือ ไอ้เกาะจำลองสภาพอากาศเหมือนไอ้ทะเลทรายนั่นน่ะหนึ่งสองก็คือมันขึ้นแผ่นใหญ่เตรียมเชื่อมภาคแล้ว
อืม
อืม
ได้ได้ได้
น่าสนใจ
แต่ส่วนตัวเราเอ็นเอียงไปทาง ประเด็นแรกนะ
เพราะผมคิดว่าประเด็นสองเพราะว่ามันจะมีอีกฉากหนึ่งรอดู
นี่มานี้เลยประเด็นร้อนเลยนะครับไม่รู้ว่ามาได้ยังไง
ข้อที่หนึ่งนะครับไอ้นี่มันไม่ได้อยู่ใน
เกิดขึ้นใช่
เกาะไดโนเสาร์แน่ๆว่าถ้ามันอยู่ในเกาะไดโนเสาร์มันก็ไม่ต่างกับหนูตัวหนึ่งเลย
<laughs>
ล่าอะไรไม่ได้เลย
มันมายังไงก่อนข้อแรกแล้วทำไมแม่งอยู่ในทะเลทราย
เออเนี่ยเราจะเห็นกระบองเพชรอยู่ข้างหลังมันด้วยเห็นปะ
เดี๋ยวก่อน
อืม
อืม
มันไม่ใช่สภาพอากาศที่เสือเขี้ยวดาบอยู่อะแต่แบบเรา มันเป็นเรื่องที่มันค่อนข้างที่จะค่อนข้างว้าวนะเพราะว่าเราไม่เคยเจอแมมมอลนะสัตว์เลี้ยงด้วยนมเนี่ยใน
แมมมอลส์
Jurassic เลย
ไม่ได้เหนือความคาดหมายเท่าไหร่นะเพราะว่าไอ้ Fallen Kingdom ก็มีไอ้ตัวสตาฟของไอ้ไดเมโทดอนอยู่ในตู้อยู่แล้วนะ ไอ้นี่
เฮ้ยเราคิดยังไงกับอนาโตมีเสือดูแปลกๆไหม
<laughs> มันดูผอมอะแล้วมันก็ดูขี้เลื้อนอยู่ตรงหลังมันดูคอมันเนี่ยไม่มี
ผอม
เออ
ขนนะ <laughs> ดูขี้เลื้อน
มันอีกส่วนที่ดูขี้เลื้อนคือส่วนขามันค่อนข้างจะผอมอยู่นะแต่คือหัวมันดูค่อนข้างจะโอเคนะแต่แบบ
อืม
อ่าลำตัวมันเล็กไปนิดนึง
เราเห็นนี่ด้วย
มันพยายามจะ
สะบักมันงอกขึ้นมาเลยอะ
อืม
เนี่ย
นั่นแหละมันดูผอมมากเลย
มันดูขาดสารอาหารเออไม่ดีเลยอะ สภาพไม่ดีเลยนะดูไม่จืดเลย
หรือว่า
ใช่
มันจะเป็นตัวที่พยายามหลบหลดไอหลบออกจากห้องทดลองหรือเปล่า ไหมหลบมาแล้วหิวอ่ะ
ก็ถ้าประตูมันเปิดง่ายขนาดนั้นกูว่าเสือเอามือพาดมันก็เปิดแล้วบอกว่า
สุดได้
Surprise, motherfucker.
สมมติว่า
หลบลายเหลือเกิน
บูรินบอกให้ทุกคนเรากลับไปหลบในประตูแล้วเอามือเปิดเสือกระโดดตามหน้าชนประตูมือแตะประตูปึ๊กนี่เปิดตามวิ่งตามเด็กพวกนี้
Security แย่มากเลยขนาดมีไฟฟ้ามีอะไรใช้โอ้
เป็นถึงบริษัทที่มีโฮโลแกรมมีโดรนนับร้อยมีหมาแต่ไม่ทำ Security ประตูนะ
คุณไม่แปลกใจเหรอทำไมปาร์คมันแตกไปสามรอบ
<laughs> เออเราจะไม่พูดประเด็นนี้เลยนี่หว่าเรายังไม่รู้ว่ามันใช่ของ InGen หรือเปล่า
เหมือนแมนตาคอปอะคิดว่าน่าจะเป็นแมนตาคอปมากกว่าเพราะไบโอซินเขาสร้างของเขาได้อะแต่เนี่ยเหมือนยังมาจับไดโนเสาร์ของ อันหลัก ไปอยู่เลย มันยังดูมีความคล้ายกับของอินเจนอะไดโนเสาร์อะตั้งแต่ทีเล็กแล้ว
แล้วเราถ้าเราย้อนไปดูภาคที่แล้วมันจะมี โดรนบินตามหาสกอร์เปียสเล็กอยู่นี่ใช่ไหมล่ะ อันนั้นนะของแมนตาคอป
อือฮึ
วันนี้เรามาเจอโดรน
คิด
บินไล่ต้อนทีเล็กอีกเอออาจจะเป็นแมนตาคอปก็ได้ <laughs> นี่
นี่นี่
เอ้
อีก
นี่นี่นี่สีนี้สีนี้เลยสีนี้เล
ย
<laughs>
ย
ที่ชอบเป็นพิเศษนะครับ
เอ๊ะ คุ้นๆไหมครับอันนี้สำหรับอันนี้ส่วนตัวเลยคุ้นมากเอ๊ะมันเคยเห็นที่ไหนนะ มีโดรนนะมีโดรนนะมี arena ข้างหลังมีที่โล่งๆยืนมุมนี้เลยเนี่ยมุมนี้เลยเนี่ย
เออ อืม
คุ้นไหมครับคุณพี่โอครับ
เดี๋ยวทีแรกผมก็เลยคิดว่าอีทีเล็กตัวนี้มันเป็น Gladiator เนี่ยที่หุ่นยนต์มันจะพามันไปก็ไปตีตีตีแล้วเสาตัวอื่นแถมอะไรเยอะแบบนี้
มันเหมือนกับอะไรนะ
เหมือนอะไรสักอย่างเพราะว่าแบบ
เนี่ยลายก็ใช่นะ
เกมเนี่ยเกม Jurassic World อะไรกับ Camp Cretaceous อะค่อนข้างจะเชื่อมกันมากๆ คือหนึ่งซีรีส์ออกเกมจะออกแคมเปญมาเสมอ แล้วแบบมาแบบเนี้ยมุมมันใช่เลย ยิ่งแบบทีเล็กฉากอีกฉากต่อไปนะพี่ เนี่ย
อืม
ถ้ากัดอะถ้าเนี้ย
เป็นชัตเตอร์ลิงลัมเพจ
เห็นบ่อยมากเลยถ้าเนี้ย
แล้วแบบเราจะคุ้นๆด้วยนะว่าไอ้เคนโตตัวนี้มันลายมันลายจากที่ลายมาจากไหนอ่ะเออ
อืม อืม ซึ่งมันค่อนข้างขายก็เลยคิดว่า มันน่าจะเอาไปขาย ในส่วนของเกมด้วยเป็นการโปรโมทร่วมกันคิดว่านะ
อีกเอออีกความคล้ายหนึ่งก็ไอ้นั้นอ่ะไอ้ทะเลทรายที่เราพูดไปทั้งเรื่องอ่ะ มันสนามหนึ่งของมันสนามสนามหนึ่งของ Fallen Kingdom เอ้ยของ Jurassic World อะไรนั่นแหละ
ของ อะไร Jurassic World อะไรให้พี่เคน insert ภาพให้
Badland ชื่อว่า Badland นะลองขึ้นลองดูเลยว่าภาพ Badland มันจะเหมือนขนาดไหน
เออเดี๋ยว insert ภาพให้ถ้าเกิดใครนึกภาพไม่ออก
ซึ่งก็ประจวบกับที่มันเป็นแบบเหมือนเป็นโฮโลแกรมล้อมรอบใช่ไหมเออกับเนี่ยมันก็เหมือนเป็นแบบ stadium หนึ่งอะ ที่แบบ จับไดโนเสาร์มาสู้กันเพื่อความบันเทิงหรือเปล่าอันนี้ผมคิดนะส่วนตัว
ก็ดูมันพยายามจะปูเนื้อเรื่องมาให้เอาไดโนเสาร์ไปใช้เป็นอาวุธอะสองภาคสุดท้ายอะที่ผ่านมา
แล้วก็วนกลับมาที่คำถาม มีด็อกโก้แล้วเอาไดโนเสาร์ไปทำไม
มีทำไม <laughs> มันเป็นความคิดที่โง่มากในการใช้สัตว์มาเป็นอาวุธอะ <laughs> ในสมัยเนี้ย <laughs> เออ
โอเค
Enter the big boy
เออ
อ่า น่ากลัวทุกคนเลย
มาทั้ง
เรามาดูที่ดีไซน์ของ Big Boy ก่อนดีกว่า อันเนี้ยค่อนข้างงงอยู่หลายๆจุดอยู่
อืม
อย่างแรกคือสี
หนึ่งคือมันดูตัวเล็กด้วยมันดูตัวเล็กผิดปกติ
เหรอมันเล็กเหรอวะดูมันก็ดูใหญ่นะ
เออเออมันดูเล็กตัวมันดูเล็กอ่ะมันไม่ได้แบบ ถ้าไปดูไอ้ตัวภาคสามเนี่ยมันจะปุ่มอาจจะเป็นที่ปั้นโมเดลอย่างนี้ก็ได้แต่แบบ
ก็ได้อยู่
ไอ้ตัวเนี้ยดูมันดูตัวรีบ
มันผอมเนาะ
ๆอืมมันดูผอมอะ
มัน
มันอาจจะอยู่ไกลอะเราดูอีกที
ตีนยังเหยียบ
อืม
อันนี้แต่คือเรื่องสีอะอันนี้งงอยู่
แล้วก็ อืม
สีมันดูแปลกๆเนาะ
ใช่ใช่แล้วโปสเตอร์มันไม่ใช่สีนี้ปะ
โปสเตอร์มันออกแดงๆเลยอ่ะ
เออโปสเตอร์สีมันสวยเลยนะสีแบบ original อะแต่อันนี้แบบ
เออ
มันเทา
มันเทาๆฟ้าๆม่วงๆแปลกๆอะไรไม่รู้มันใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่า เออเนี่ยก็ดูเป็นประเด็น
ซึ่งตอนอยากออกมาตอนแรกอ่ะผมก็แค่ผิดหวังนะที่แบบทำไมใช้สเปโนสีนี้แล้วใช้มุมแบบนี้มันแบบมันไม่เท่อะมันไม่ได้ดูความยิ่งใหญ่ของบิ๊กบอสอ่ะอืม
เออ แต่กระมาก็ดีแล้วแหละหายไป20ปีพอดีเลยมั้ง2001อ่ะนี่2021อ่ะดูดิกี่ปี
อืม
ก็
<laughs> 10 20ปี
20 ปี
อายุมันจะเท่าไอ้ป้าอยู่แล้วนะ
อายุมันจะอายุพูดที่ถูกคืออายุมันจะเท่าเราอยู่แล้วนะ
เออใครทันนี่ไม่เด็กแล้วนะ
อืม
กูเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ย
ไม่มีใครเด็กแล้วได้อยู่ด้วย
พวกกูเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยไม่เด็กสักคนอ่ะ
โคตรแก่เลย
โอ้โห
เออ กลายเป็นลุงแล้วอ่ะไอ้เหี้ย
อืม แล้วก็เนี่ยจาก
ใจเย็นใจเย็นเรียกพี่ก็พอ
ไอ้ฉากนั้นอ่ะฉากไอ้ทีเล็กในป่าที่โดนโดนต้อนแล้วมีรอยสามนิ้วอ่ะ แอบแอบหวั่นใจอยู่แอบหวั่นใจอยู่นะว่าทีเล็กมันมาตบไอ้นี่ตายไปแล้วหรือเปล่า
ไอ้นี่หรือเปล่า ไอ้นี่ มันตบไอ้นี่ล้มไปแล้วแล้วก็ กำลังพากลับเข้าไปในกู่หรือเปล่าโดนก็พากลับอะไรอย่างเงี้ย
อืม ยิ่งดูยิ่งไม่ใช่สีมันไม่ใช่
เนี่ยเดี๋ยวดูใกล้ๆดิมันไม่มีปกติตรงหงอนมันตรงเนี้ยมันต้องสีแดง
เออจมูกก็แดงมันจะแดงหมดเลยตัวมันจะแดงแดง
มันจะแดงมันเป็นแถบอยู่ตรงนี้ยาวๆเลย เนี่ยไม่มีเนี่ยอันนี้มันดำเทาๆด้วยซ้ำเนี่ยแปลกๆนะเราน่าสงสัย
อืม
หรือเป็นี่
แล้วน มันแล้วมันไม่ใช่ฉากมืดเลยนะมันเป็นห้องสว่างอย่างเงี้ยมันต้องแดงดูอย่างผมไม่ได้ดิ
สว่าง
บุกลินดิ
ผมบุกลินโหชมพูแป๊ดเลย
อืม
นี่เรากำลังคิดว่าจะมีสไปโนมากกว่าหนึ่งตัวหรือเปล่ากำลังคิดอยู่ ก็น่าสนใจนะ
อืม เอามาอันนี้เป็นห้องเก็บห้องเก็บเฉย
อันนี้อาจจะแบบ
ห้องเก็บในทะเลทรายไม่สงสารมันบ้างเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
จริงจริงๆก็น่าจะ
ๆ
research หน่อยนะว่ามันแบบมันอยู่ในบึงอะไรเงี้ย
เออมันชอบพื้นที่ชื้นแฉะไม่ใช่เหรอ
เออยังไม่ทำเลย
<laughs> มึงเอาไว้ทะเลทรายซาฮาราเหรอเนี่ยดูดิ
อืม
สงสารวงวาน
ไม่เขา
เหมือน
ทำเฮ้ยจริงๆเขาทำ research นะแบบเออมันจากทะเลทรายซาฮาราไงเลยทำให้เหมือนไงเออ
เกลียด Jurassic เวิลด์จริง
ทำล่วงหน้า90 ล้านปีหรือเปล่า <laughs> ไม่คิดจะดู paleo environment หน่อยเหรอ อ๋อซาฮาราเหรอโอเคซาฮาราฟุ่มเหมือนเงาอูฐไปปล่อยในขั้วโลกเหนือทรงเดียวกันอะ
ๆอืม แล้วมีอะไรจาเนตจะพูดว่านี่มันทะเลทรายในทะเลทรายแบบนี้มันก็ต้องมีไดโนเสาร์จากแอฟริกาจะยกนิ้วกลางใส่ให้ดู
เออยกแน่นอนโอ้โห
รู้ว่ามันอยู่ซาฮาราก็รู้แต่ซาฮารามันไม่ได้เป็นแบบนั้น
กิ้งเกียอะไรอ่ะ
<laughs>
แล้วรู้เปล่าสเปโนสูญพันธุ์เพราะอะไร
มันมี
เพราะสภาพแวดล้อมแบบนี้ไงสเปโนเลยสูญพันธุ์
อ๋อ
เนี่ย อันเนี้ยดูแล้วถ้าเกิดเราสังเกตเราจะมีใครบางคนหายไปนะครับในภาพนี้นี่เห็นไหม
เออดาเลียสนี่มันเริ่มหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ประมาณช่วงหลังเสือเขี้ยวดาบอะดูจากใน trailer หายไป
อืม
ดาเลียนไม่ได้เจอสไปโนเหรอวะ เอะโดนกินตายหมดจบเอ็น เมื่อกี้เราพูดถึงสไปโนจบไปแล้วใช่ไหมตอนเนี้ย งั้นเรามาสรุปกันเลยว่าแต่ละคนจะเดาเนื้อเรื่องไปยังไงดี
ผมคิดว่านะมันน่าจะหลุดมาเกาะ ของน่าจะเป็นของแมนต้า แล้วซึ่งแมนต้าเนี่ยน่าจะไปขโมยไดโนเสาร์จากซอน่ามา เออแล้วก็จับมาใส่ไว้แล้วก็เตรียมขาย จากที่มีโดรนมีอะไรพวกนี้เนาะอืม คิดว่าประมาณนี้แล้วก็เด็กมันก็น่าจะหาทางออกจากแมนต้าแล้วผู้อยู่เบื้องหลังของแมนต้าเนี่ยน่าจะเป็น ใครสักคนที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นพ่อเคนจิก็ได้เดี๋ยวผมเดาไว้ประมาณนี้แล้วก็
เป็นพ่อเคนจิเลยเหรอ
หลุดสุดท้ายเชื่อมไปเออน่าจะเป็นพ่อเคนจิก็ได้นะเห็นปูมาแล้วก็มีรูปแล้วเนี่ย
อืม
แล้วก็แบบ พอจบตรงนี้ก็จะน่าจะโดนช่วยแล้วก็กลับขึ้นเกาะไปได้อย่างปลอดภัย เพราะมันจบที่ซีซั่นนี้ใช่ปะ
น่าจะภาคนี้แหละที่จบ
เออก็น่าจะประมาณนั้น ผมคิดว่าประมาณนี้เลย
อืมได้อยู่นะแต่เราก็ต้องรอลุ้นอีกทีเพราะว่า trailer มันสั้นไปหน่อยอ่ะมันแค่1 นาทีเราแบบเดาอะไรชัวร์ๆไม่ได้เลยอ่ะ
แล้วพี่ฟูก็ว่าไงพี่ฟูคิดว่า
ผมมา ผมไม่ค่อย ผมไม่ค่อย นั้นคือผมดูเฉยๆผมไม่ได้แบบคิดเนื้อเรื่องต่ออะไรแต่ให้เดาก็ ผมไม่มั่นใจฝ่ายอ่ะเพราะว่า ผมไม่มั่นใจฝ่ายเท่าไหร่แต่ว่าค่อนข้างจะ คิดว่ามันเป็นที่ที่ เพาะ น่าจะในนั้นน่าจะเป็นการเพาะมาเองหรือเปล่าอ่ะเพราะว่าแบบอย่างที่บอกไปช่วงกลางๆคลิปนะว่าไอ อันเนี้ยคนที่ชุบได้ไม่ได้จำกัดแค่ InGen ละอาจจะเป็นแบบมีกลุ่มที่ เตรียมชุบไปแบบแล้วแบบปูไปรอเป็น ฝ่ายอีกฝ่ายของตัวหนังหลักหรือเปล่าอะไรเงี้ย นี่สำหรับความเห็นผมนะเพราะผมไม่ได้ดูละเอียดเลยครับ
อืม ก็มีบางตัวที่มันยังน่าจะเป็นอย่างเหมือนเดิมนะอย่างสไปโนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะไม่น่าจะเพาะ ทีเล็กอย่างเงี้ยทีเล็กตัวเขียวๆมันน่าจะของ InGen นะ หน้า
อืม
อืม
มันดู InGen หน่อย
ก็เลยคิดว่าน่าจะขโมยมา
อืม
เพราะพวกนี้มันไปมันจ้างคนมาขโมยอยู่แล้วอะจากภาคแรก
หรือว่ามัน หรือว่ามันทั้งขโมยทั้งเพาะหรือเปล่า
มันก็ได้หมดอะก็ดูจากหมา
ไอ้เดาล้วนๆเลย
เป็นไปได้
หุ่นยนต์อะดูจากหมาหุ่นยนต์อะ
ใช่ไหมล่ะ
แล้วก็เสือ
ก็น่าจะแบบขโมยอืม ขโมยส่วนหนึ่งเพาะส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยเพราะว่าเสือนี่เหมือนว่าทาง ดรวูยังไม่เคยพูดถึงกล่าวถึงเลยนี่ อืม
ใช่ใช่แต่โตโตบูเคยกล่าวถึงแมมมอสอยู่ครั้งเดียวใช่ไหม
อืมเออแฮะงั้นแสดงว่ามีสิทธิ์จะได้เห็นแมมมอสใน
แมมมอสหรือเปล่า
หนังใหญ่ปะนะเอาเสือมาแบบเอาเสือมาล่อให้คนดูหรือเปล่านะ
<laughs> เออซ่อนแมมมอสไว้หรือเปล่า
ก็อย่าลืมว่าที่ไหนมี
เออมีน้ำแข็งมีน้ำแข็งอย่างนี้ไม่น่าเหลือ
เสือ ที่ไหนมีเสือที่นั่นจะมีช้างตลอดเลยนะวงการนี้นะทั้งหนังทั้งบันนะ
เออ เอ๊น่าสนใจนะตอนแรกเราเคยคิดว่า สัตว์เลี้ยงด้วยนมใน Jurassic นี่ดูเป็นเรื่องเพ้อฝันนะแต่ดูเหมือนว่ามันน่าจะใกล้เข้ามาแล้วแหละ
แล้วน้ำแข็งใช่อย่างที่โอ้บอกอะน้ำแข็งด้วย เออ
นั่นแหละ
เล่นได้อีกหลายตัวเลยน้ำแข็งเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละน้ำแข็งที่ได้เยอะเลยนะ อันนี้เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครคิดว่าเนื้อเรื่องแล้วก็สัตว์ที่จะมาในภาคนี้เนี่ยมีตัวอะไรเนื้อเรื่องเป็นยังไงลองคอมเมนต์มาก็ได้นะเดี๋ยวเราจะลองไล่อ่านดูนะครับว่าแต่ละคนจะมี ทฤษฎีที่น่าสนใจแค่ไหนนะครับแล้วก็ดูว่าใครจะถูกบ้าง3ธันวานี้นะครับโอเคตอนนี้เรา ถ้าเกิดมีข่าวนะครับออกมาบ่อยๆเนี่ยเราจะพยายามมาอัปเดตให้ฟังกันอีกนะครับ ตอนเนี้ย นะครับเราก็ได้พอดูกันไปคร่าวๆแล้วหวังว่าจะมีความไฮความตื่นเต้นของพวกเราเพิ่มขึ้นมาบ้างแล้วนะครับกับเวลาอีกไม่ถึง1เดือนเท่านั้นกับ Jurassic World Camp Cretaceous Season 4 นะครับเตรียมตัวเตรียมใจดูได้นะครับในทาง Netflix นั่นเองนะครับก็คราวนี้ นะครับขอขอบคุณนี่เลยแขกรับเชิญ2คนเลยนะครับนี่พี่ฟุกแล้วก็โอ้นะครับที่สละเวลานะครับมาพูดคุยเฮฮานะครับวันนี้สาระไม่ค่อยมีเน้นเฮฮานะครับเพจไดโนเสาร์เล่าแบบไทยๆด้วยนะครับไปติดตามได้เลยเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใน description นะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับ เนื้อหาก็แน่นอนเกี่ยวกับนี่เลยนะครับไดโนเสาร์แล้วก็โปรไฟล์เป็นหลักนะครับ ค่อนข้างข้อมูลค่อนข้างอ่านง่ายนะครับแล้วก็ friendly พอสมควรนะครับใครสนใจติดตามได้เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นลิงก์ไว้ให้ขึ้นภาพประกอบไว้ให้นะครับ แล้วก็เรามีโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆนะครับฝากเอาไว้ด้วยซึ่งอาจจะมาช่วงใกล้ๆกันเลยนะครับไปลุ้นกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ
<laughs>
ตอนนี้ก็เป็นไข่เค็มไปแล้วนะพูดถึง
โอ้โห overcook แล้วเนี่ย
ดองนาน
ไม่น่าไข่เค็มอ่ะเคยอ่านข่าวว่าที่เขาค้นพบแบบน้ำผึ้งในไห2,000
ดองนาน
ปีแล้วยังกินได้ขนาดนั้นเลย
เฮ้ยวายมันยิ่งอยู่นานก็ยิ่งอร่อย
อันนี้มันอยู่นานแล้วมันก็เท่าเดิมเลย อ่อนนะ
ไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นเรื่องอะไรนะครับไปติดตามดูกันได้เลยนะครับน่าจะมาช่วงเดือนธันวานี้นะครับ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ
ครับ
ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่ดูมันมาถึงจุดๆนี้เลยนะครับไม่ว่ายังไงอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Mr. DinoDigger ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับผม